รีวิว Varesa ตั้งแต่ C0 ยัน C6 เลยครับ damage ไฟฟ้าสายพุ่งลงโจมตี damage แบบเบิ่มๆ มาอธิบาย gameplay แบบง่ายๆ ใครสายลิงเนี่ยฟังคลิปนี้ต้องเข้าใจ วิเคราะห์ตัวละครข้อดีข้อเสียของตัวละครนี้ กลุ่มดาวที่คุ้มค่าล่ะ ควรเปิดกลุ่มดาวไหน ทีมเนี่ยก็เล่นได้อย่างหลากหลายด้วยเหมือนกัน ตัวละครอย่าง Varesa น่าสนใจขนาดไหน มาดูคลิปนี้กันครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ และคลิปนี้ก็ถึงเวลาของการรีวิวตัวละครอย่าง Varesa แล้วครับ ซึ่งหลังจากที่ผมได้ลองเล่นนะครับ ตัวละคร Varesa เนี่ย แม้ว่าในเวอร์ชัน C0 เนี่ยก็ดูดีแล้ว น่าเล่นแล้วด้วย รู้สึกว่าเก่งกว่าที่ผมเนี่ยคาดการเอาไว้นะครับ โดยภาพรวมแล้วพอเริ่มเข้ามือหน่อย รู้สึกว่าเล่นได้สะดวกสบาย damage เนี่ยถึงอกถึงใจเลยครับ
少なくとも観客はいたから。
Varesa ตัวละครธาตุไฟฟ้า 5 ดาว สายสื่อเวทระยะประชิด Varesa เป็นนักรบแล้วก็เจ้าของสวนดอกไม้ แห่งผองสรรพสิ่ง ไอเทมอัพตัวละครและพรสวรรค์อยู่ตรงหน้านี้แล้ว เพื่อนๆสามารถไปหาอัพกันได้เลย โดย Varesa ที่เพื่อนๆจะได้เห็นกันในคลิปนี้ทั้งหมดนะครับ ยกเว้นหัวข้อกลุ่มดาวเนาะ เพื่อนๆจะได้เห็น Varesa ในเวอร์ชัน C0 ทั้งหมดนะครับ โดย Varesa ของผมเนี่ยมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ 2,050 อัตราคลิความแรงคลิ 70 215 นะครับ มีฟื้นฟูพลังงาน 139 อาวุธเนี่ยผมใส่เป็น Lost Player นะครับ โดยหากเมื่อเทียบกับอาวุธอื่นๆนะครับ รวมไปถึงประจำตัวด้วยเนี่ย ก็จะได้กราฟตัวของ damage เป็นแบบนี้นะครับ ซึ่งประจำตัวของเขาเนี่ยก็จะดีที่สุดนะครับ ถัดมาในฝั่งของ Artifact นะครับ เซตประจำตัวพุ่งลงโจมตีของเขาดีที่สุด หรือใครไม่มีเนี่ยก็สามารถใส่เซตเก่าได้ครับ อย่างเช่น Obsidian Codex ส่วน stat นะครับ นาฬิกาพลังโจมตี ถ้วยโบนัสไฟฟ้า แล้วก็หมวกอัตราคลิความแรงคลิขึ้นอยู่กับอาวุธหรือว่า status รวมของเพื่อนๆ stat รองเนี่ยหลักๆเลยก็คือทำคลิความแรงคลิ balance แบบ1ต่อ2 และที่สำคัญครับคือฟื้นฟูพลังงาน หากใครเนี่ยเล่นตัว Varesa กับตัวละครธาตุไฟฟ้าสัก1ตัว มีตัวช่วยฟื้นฟูพลังงานในทีมบ้างนะครับก็อาจจะทำฟื้นฟูอยู่แถวๆ140 150 ก็จะพอวนตัวของ skill ทันแล้วครับ ที่เหลือเนี่ยก็ไปลงพวกพลังโจมตี อาจจะแต้มชำนาญธาตุได้กรณีเล่นกับธาตุไม้บ้าง นี่ก็เป็นเซต artifact ที่แนะนำนะครับ แต่ว่าในคลิปนี้ผมจะใส่เป็น Obsidian Codex นะครับ เพราะว่ายังหาเซตใหม่สวยๆไม่ได้ทุกคน โดย status ในแต่ละชิ้นนะครับ ดอกไม้ ขนนก นาฬิกา ถ้วย แล้วก็หมวกครับ เน้นย้ำว่ากลุ่มดาวในคลิปนี้ทั้งหมดจะเป็นเวอร์ชัน C0 นะครับ ยกเว้นหัวข้อกลุ่มดาว ส่วนพรสวรรค์นะครับ ผมลงมงไปที่ตัวของ skill ulti แล้วก็โจมตีปกติ โดย skill ที่สำคัญที่สุดจะอยู่ที่ skill ulti นะครับ ลองมาก็โจมตีปกติ แล้วก็ skill ธาตุตามลำดับครับ ถัดมาครับเรามาว่ากันด้วยการอธิบาย gameplay แล้วก็ skill ไปพร้อมๆกันเลย โดยในคลิป preview เนี่ยผมจะอธิบาย skill ค่อนข้างละเอียดเป็นสัดส่วนนะ แต่พอในคลิปรีวิวนะครับผมจะอธิบาย skill โดยสรุปว่าเวลาเราเล่นจริงๆเนี่ย gameplay จะเป็นยังไงครับโดยหลักๆ gameplay ของ Varesa นะครับ ณ เวอร์ชัน C0 ครับ gameplay ของเรากดตามนี้ 5 step ครับ กด skill ธาตุ กดโจมตีปกติ และกด skill ธาตุอีก 1 ครั้ง และกดโจมตีปกติ และปิดท้ายด้วย skill ulti แบบพิเศษ gameplay เนี่ยจะเป็น step แบบนี้กดวนไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาว่ากันไปทีละ step ว่าการกดแต่ละอย่างเนี่ยมันเกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะครับเริ่มต้นจากที่เราเข้าสนามมานะครับ เราเนี่ยก็จะมาพร้อมกับค่าพลังงาน เราเนี่ยจะกดใช้ skill ธาตุนำไปก่อนครับ Varesa จะพุ่งตัวไปด้านหน้า พอชนศัตรูปุ๊บ เขาจะเด้งตัวเองขึ้นไปในอากาศ หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยกดโจมตีปกตินะครับ Varesa เนี่ยจะทำการพุ่งลงโจมตีลงมา โดยท่าพุ่งลงโจมตีเนี่ยจะเป็นท่าแบบก้นจ้ำเบ้านะครับ ใน2 step แรกนี้จะสังเกตว่าหลอดวิญญาณราตรีเนี่ยจะเป็นหลอดสีชมพูอ่อนนะครับ และหลังจากที่เราก้นจ้ำเบ้าลงมาปุ๊บหลอดวิญญาณราตรีของเราจะไปเปลี่ยนเป็นสีชมพูเข้ม แล้ว Varesa ของเราก็จะหยิบหน้ากากมาใส่ครับ เราจะเรียกสถานะนี้ว่าฮึกเหิมร้อนแรง หลังจากนั้นให้เพื่อนๆเนี่ยกลับมากด skill ธาตุอีกหนึ่งครั้ง Varesa ก็จะพุ่งตัวไปข้างหน้าอีกหนึ่งครั้งครับ หลังจากนั้นก็จะกระโดด take ตัวขึ้นไปข้างบนอากาศ จังหวะนี้ให้เรากดโจมตีปกติ นี่คือปุ่มที่ 4 ที่เราจะได้กดนะครับ ซึ่งท่านี้ Varesa จะกระโดด clothesline มาจากอากาศครับ เอาตัวเนี่ยพุ่งใส่ศัตรู และหลังจากพุ่งตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆกด skill ulti ซึ่ง skill ulti ณ step นี้จะเป็น skill ulti แบบพิเศษครับ Varesa จะกระโดดถีบศัตรูไปอีก 1 ทีเป็น damage เสริมเพิ่มเติม ซึ่งทั้ง 5 step นี้นะครับจะเกิดการพุ่งลงโจมตีทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกัน ก็คือตอนที่เราก้นจ้ำเบ้า ตอนที่เรา clothesline ใส่ศัตรูครับ และสุดท้าย damage ตอนกระโดดถีบ เขาจะขึ้นเป็นหน้าต่าง skill ulti อันเล็กๆ ขึ้นมาระหว่างที่เราใช้การกระโดดถีบนี้ด้วย ซึ่ง damage ตอนกระโดดถีบนี้ครับจะเป็นการใช้พลังงานของ skill ulti ด้วย และจะใช้อยู่ที่ 30 หน่วย หลอด skill ของ Varesa เนี่ยเขาจะมีอยู่ 70 หน่วยครับ แปลว่าเราจะวนการกระโดดถีบแบบนี้ได้ 2 รอบด้วยกัน และหากตัวละคร Varesa เนี่ยสามารถฟื้นฟูค่าพลังงานได้อย่างต่อเนื่อง เราก็จะวน step นี้ได้อยู่อย่างเรื่อยๆครับ นี่ก็จะเป็น combo หลักๆ ของตัวละคร Varesa ครับ กด 5 ปุ่ม แต่ต้องเป็น 5 ปุ่มที่ไล่ตาม step ครับ E พุ่งไปข้างหน้า A ก้นจำเบ้าลงมา E พุ่งอีก 1 ครั้ง A clothesline ลงมา และ Q ulti กระโดดถีบศัตรู หลังจากนั้นก็วนไปใหม่ครับ skill ธาตุโจมตีปกติ skill ธาตุโจมตีปกติ skill ulti วนแบบนี้นะครับ หากมาส่อง damage กันสักหน่อยนะครับผมตอนที่เราพุ่งตัวใส่ศัตรูเนี่ย damage จะไม่ได้แรงอะไรเป็นพิเศษ damage จะแรงอยู่ 3 ก้อนหลักๆครับตอนพุ่งลงโจมตีก้นจำเบาแรงอยู่ที่ประมาณสัก 27,000 แบบนี้ตอน clothesline ลงมา 55,000 และตอน skill ulti เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 58,000 ครับจะสังเกตว่า damage สูงสุดเนี่ยจะไปอยู่ตอนที่เรา clothesline ลงมาเนาะ ทีนี้เราลองมาดูในสถานการณ์อื่นๆกันบ้างครับ ยกตัวอย่างเช่นสถานการณ์แรกที่เราไม่มีพลังงาน skill ulti เลย เราก็จะสามารถตัด step ของ Q ออกไปได้ครับ ก็อาจจะเป็นเหลือแค่ EA EA ไปเรื่อยๆก็ได้เหมือนกัน ช่วงจังหวะนั้นเราก็ค่อยๆเก็บพลังงานมาครับ Gameplay อื่นๆ ถัดมาครับ คือเรื่องของการโจมตีปกติ ย้อนกลับไปที่การโจมตีปกตินะครับ ด้วยความที่ Varesa เนี่ยเป็นตัวละครสื่อเวท การโจมตีปกติของเขาจะไม่มีอะไรพิเศษครับ แล้วก็เป็นระยะใกล้ด้วย แต่เพื่อนๆสามารถมากดเล่นๆได้ครับ ด้วยการชาร์จโจมตี Varesa จะชาร์จตัวเองนิดนึง และกระโดดขึ้นไปบนฟ้า ตอนนี้เราสามารถพุ่งลงโจมตีเล่นได้ หากไม่มีทั้งพลังงาน ไม่มีทั้ง skill ธาตุ cooldown ยังมาไม่ทัน เพื่อนๆสามารถกดแบบนี้เล่นได้นะครับ ส่วนในฝั่งของ skill ulti ที่เป็นการแบบกดใช้เลยตอนที่เต็มหลอด เขาจะเข้าสู่ cutscene ที่เป็น cutscene skill ulti เตะลงมาเนาะ อันนี้เนี่ยแค่เท่เฉยๆครับ แต่ในฝั่งของ damage เนี่ยก็จะไม่ได้รุนแรงอะไรมากนัก กดใช้ทันทีเลย damage เพียงแค่ 30,000 เท่านั้น หรือใส่หน้ากากสักหน่อยกดใช้ไปหน่อยครับ ได้ buff เพิ่มเติมก็จะอยู่ที่ 60,000 ซึ่งไม่คุ้มกับตอนที่เรากด Q ย่อย ใช้พลังงานน้อยกว่า และ damage รวมแรงกว่าด้วยครับ กด skill ulti แบบพิเศษเนี่ยจะคุ้มกว่าแน่นอน ถัดมาครับมาในฝั่งของ passive ของเขาบ้าง ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะไปเสริม combo หลักของเราครับ passive แรกตอนที่เรากด skill ธาตุมาเสริมเรื่องของการพุ่งลงโจมตี ซึ่ง damage เนี่ยมาจากตรงนี้เยอะเลยครับ จะสังเกตว่า damage ก้อน 27,000 กับ 50,000 เขาจะห่างกันแบบครึ่งๆเลย ก็ด้วยตัวของพรสวรรค์ติดตัวตรงนี้แหละครับ บวกความเสียหาย 50% กับ 180% แบบนั้น พรสวรรค์ติดตัวถัดมา หากเกิดวิญญาณราตรีปะทุ Varesa จะได้ buff ตัวของค่าพลังโจมตีมา 35% เยอะมากๆครับซ้อนทับได้ด้วย 2 ชั้น ตั้ง 70% แน่ทุกคน มาฝั่งพรสวรรค์สายแบบวิ่งตะลุยโลกกันบ้างนะครับ แน่นอนครับ ตัวละครของ Natlan ก็จะมาพร้อมกับ mechanic วิญญาณราตรีกดสลับตัวเข้ามาวิ่งในสนามได้ ซึ่งจังหวะวิ่งนี้เราสามารถกด skill ธาตุได้ด้วยนะครับ จะเป็นการเติมตัวของหลอดวิญญาณราตรีนะ และถ้าหลอดวิญญาณราตรีหมดก็ไปใช้โฟจิสตัน นอกจากนี้ตัวละคร Varesa ครับใน skill ธาตุของเขานอกจากการกดปกติแล้วเราสามารถกดค้างได้ จังหวะนี้ตัวของ Varesa เนี่ยจะทำการวิ่งนะครับ ใครใช้สำรวจโลกเนี่ยก็กด skill E ค้างเพื่อทำการวิ่งนะ ยังไม่พอครับยังมี passive อีกหนึ่งอันที่ตัวละครนี้เขาจะวิ่งได้เร็วกว่าตัวละครอื่น ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหนก็ตาม แต่ก็แลกมากับการใช้พลังกายมากกว่าตัวละครอื่นเช่นกันครับ สุดท้ายคือการกินอาหารของ Varesa จะช่วยฟื้นฟูโฟจิสตันด้วย 20 หน่วย แต่ว่าก็มี delay อยู่ที่ 10 วิครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ skill ตัวละคร Varesa ครับ มาสรุปกันอย่างรวดเร็วในหัวข้อที่ 3 ครับ เรื่องของจุดเด่นและข้อควรระวัง อันดับแรกเลยจากตัวละครทั้งหมดทั้งมวลที่เราเห็น skill กันมา ตัวละครนี้ใช้สนามเยอะมาก เป็นตัวละครกลุ่ม damage หลักนะครับ มีความโดดเด่นเรื่องของการใช้พลังโจมตี สูงสูงเอามาเปลี่ยนไปเป็น damage ด้วย แล้วก็ตีติด cri ได้เป็นปกติ ผสมผสานท่า skill หลายแบบรวมกันไปหมดเลยครับ โจมตีปกติ skill ท่า skill ulti จริงๆ มีการใช้ทั้งหมดเลย แต่ปุ่มโดยรวมที่เรากดจริง ๆ แล้วเนี่ย ก็มีแค่ EA แล้วก็ EAQ มีเท่านี้จริง ๆ ครับ จุดเด่นถัดมาคือตัวละคร Varesa ไม่จำเป็นต้องกด skill ulti นะครับ และใน skill ของเขาเองเนี่ยเขาจะมีต้านทานการกระเด็นให้ใส่เข้ามาใน skill เล็กน้อย เน้นย้ำว่าเล็กน้อยนะครับ ยังมีการกระเด็นและโดน damage พอสมควรอยู่ครับ และถัดมาคือ buff ของ passive ต่างๆเนี่ยค่อนข้างก้อนใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับ และก็เป็นตัวละครวิ่งสำรวจโลกที่ดี 1 ตัวของเกมครับ ส่วนข้อควรระวังนะครับ หลังจากที่ได้ลองเล่นเนี่ย ก็มีหลายข้อที่ผุดขึ้นมาเพิ่มครับ อันดับที่ 1 เลยคือตัวละคร Varesa combo การจัดจังหวะเนี่ย ในช่วงเริ่มต้นทุกคนอาจจะรู้สึกว่าลำบากนิดนึงเนาะแต่ว่าพอเริ่มเข้ามือแล้วมันจะสนุกมากขึ้นเรื่อยๆครับ EA EAQ แบบนี้วนไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ใช้ step ตามนี้ Varesa จะกระโดดใช้ skill มั่วๆนิดนึงนะครับถัดมาครับ ตัวละครนี้เป็นสายพุ่งลงโจมตี ก็มีความเฉพาะทางแล้วก็จังหวะการออก skill เนี่ยก็ไม่ได้เร็วมากนักเหมือนกับตัวละครอื่นๆ แต่ความแรงเนี่ยจะได้มาแทนนะครับ และถัดมาครับ พอเป็น damage ก้อนใหญ่แบบนี้ ตัวของ Varesa เนี่ยหากมีตัวละครมา buff สักหน่อยครับ จะรีด damage ได้ดีมากๆ ดังนั้นตัว buff เนี่ยสำคัญมากๆข้อควรระวังถัดมาด้วยความที่ตัวละคร Varesa เป็นสายแบบระยะประชิดมากๆครับ อาจจะโดน damage อยู่บ้างครับ และตัวน้องเนี่ยก็ไม่ได้หนาอะไรเป็นพิเศษด้วย และบางทีโดน damage เนี่ยก็มีความกระเด็นด้วยครับ ระวังตายกันดีๆนะครับ ข้อควรระวังถัดมาครับ คือเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานครับ หากใครเล่นในเวอร์ชัน C0 ก็อย่าลืมทำฟื้นฟูพลังงานไว้พอสมควร 140-150 เป็นขั้นต่ำและสุดท้ายครับ คือตัวละครอย่าง Varesa เป็นธาตุไฟฟ้า การเอาไปต่อยอดเรื่องของปฏิกิริยาเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูว้าวมากนักนะครับ ถัดมาครับมากันที่หัวข้อที่ 4 กันบ้างกับกลุ่มดาวครับ จากข้อควรระวังทั้งหมดทั้งมวลเมื่อสักครู่นี้นะครับ จริงๆแล้วหลายๆ ข้อถูกปิดจุดบอดด้วยกลุ่มดาวได้หมดเลยครับ และกลุ่มดาวของ Varesa เนี่ยน่าสนใจหลายกลุ่มดาวมากๆ มาไล่กันเลยครับเริ่มจากกลุ่มดาวที่ 1 หากเราย้อนกลับไปที่พรสวรรค์ติดตัวนะครับ จะมีอยู่อันนึงที่เป็นเปอร์เซ็นต์ 50 กับ 180%เวลาเพิ่มความสามารถพุ่งลงโจมตี ซึ่งตรงนั้นจะถูกเปลี่ยนไปเป็น 180%ทั้งหมดครับ ส่งผลอะไรจะส่งผลให้ปกติแล้วเวลาเราพุ่งลงโจมตี แบบก้นจำเบ้าเนี่ยมันจะไม่แรงมากนะครับ ในขณะที่ตอนใส่หน้ากากแล้วพุ่งลงโจมตีจะแรง damage ตอนก้นจำเบ้าตรงนี้จะถูกเสริมเข้ามาให้แรงขึ้นครับ นอกจากนี้ฝั่งของสำรวจโลกนะครับ หากเพื่อนๆเอา Varesa ไปวิ่ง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 นะครับ การใช้ค่าวิญญาณราตรีและโฟจิสตันเนี่ยจะลดลงไป 30%เราก็จะได้วิ่งได้นานขึ้นครับ ถัดมาครับกลุ่มดาวที่ 2 มาดอกจันกลุ่มดาวนี้กันนะครับสำหรับกลุ่มดาวที่ 2 อีกหนึ่งกลุ่มดาวที่เปลี่ยนชีวิตของตัวละคร Varesa เลยครับ และ gameplay ของ Varesa ก็จะเปลี่ยนไปครับ ปกติแล้วนะ C0 เนี่ยเราจะเป็น EA EAQ ใช่ไหมครับ แต่ว่าตั้งแต่กลุ่มดาวที่ 2 เป็นต้นไป เราจะกด combo ใหม่ครับ เป็น EAQ EAQ คือการแทรกการพุ่งลงโจมตีของ skill ulti มาได้ทุกๆ ครั้งของการพุ่งลงโจมตีครับ เพราะฉะนั้นเราจะพุ่งลงโจมตีได้แบบรัวๆ และพุ่งลงโจมตีของ skill ulti เนี่ยเขาแรงด้วย และเรายังทำได้รัวๆไปอีก แถมยังไม่พอครับ เขายังแถมพลังงานมาให้ด้วย เพราะเดี๋ยวเราพลังงานไม่พอ ทุกๆ ครั้งที่เราพุ่งลงโจมตีเนี่ยเราจะได้ฟื้นฟูพลังงานธาตุทันที 11.5 หน่วย และทุกคนลองคิดดูสิครับว่าเราพุ่งลงโจมตี 2 รอบ 2 รอบต่อเนื่องกัน พลังงานธาตุเนี่ยแทบจะไม่ลดเลยครับ หากทำฟื้นฟูพลังงานแตะๆเอาไว้แถวๆ104 105เนี่ยอย่างของผมนะครับพลังงานธาตุจะสังเกตว่ามันจะเลี้ยงเอาไว้อยู่ใกล้ๆกับเดิมตลอดเลย และ combo ของเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น EAQ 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 วนกันไปแบบนี้ครับ กลุ่มดาวที่ 2 ชีวิตเปลี่ยนมากๆ เล่นแบบขี้โกงมากๆครับ เข้าสนามปุ๊บพุ่งลงโจมตีไป คิวเนี่ยมาทันทีไม่ต้องกังวลเลยครับว่าแบบเอ้ยพลังงานจะพอหรือเปล่านะ อันนี้แป๊บเดียวพอแล้วลูดพลังงานขึ้นมาเต็มหลอดอย่างรวดเร็วครับ กลุ่มดาวที่ 2 เรื่องของความ damage ไม่ต่อเนื่อง แกว่งไปแกว่งมา หรือเรื่องของพลังงานเนี่ยจะโดนตัดทิ้งไปเลยครับ ถัดมาครับกลุ่มดาวที่ 3 กันบ้าง เพิ่มเลเวล skill ulti ณกลุ่มดาวที่ 3 เนี่ยเราจะได้ damage เพิ่มเติมมาจากกลุ่มดาวที่ 2 จากประมาณสัก 60,000 ก็จะขยับมาเป็นประมาณสัก 70,000 ในตัวของ skill ulti นะครับ และตอนนี้เราเริ่ม Q ได้บ่อยมากขึ้นด้วย หรือ skill ulti ได้บ่อยมากขึ้น เขาก็จะเห็นผลชัดครับ ถัดมาครับกลุ่มดาวที่ 4 กันบ้าง ตัวละครนี้เป็นหนึ่งในตัวละครที่แปลกมากกับความร้ายกาจของกลุ่มดาวที่ 4 ครับ กลุ่มดาวที่ 4 เนี่ยเรียกว่ากลุ่มดาวที่ 6 ยังได้เลย เพราะ damage เพิ่มขึ้นแบบก้าวกระโดดมากๆจริงๆครับ โดยสรุปภาพรวมครับจาก combo เดิมของเราทั้งหมดเลย ตอนที่เรา Q หรือ skill ulti แบบพิเศษ damage จะแรงขึ้นแบบเห็นได้ชัดครับ โดย damage ตอนนี้จาก 70,000 เมื่อสักครู่นี้นะครับจะกระโดดมาเป็นหลักแสนแล้วทุกคน อันเนี้ยกระโดดแบบกระโดดจริงๆนะครับณจุดนี้ skill ulti จะฉีกจากการพุ่งลงโจมตีทั่วๆไปไปแล้วนะ ก็จะเป็นแบบหลัก 50,000 แสน 50,000 แสนต่อเนื่องกันไปเรื่อยๆแบบนั้นครับ ถัดมาครับมาที่กลุ่มดาวที่ 5 กันบ้างครับ อันนี้เพิ่มเลเวลการโจมตีปกติอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรมากมายครับ กลุ่มดาวที่ 5 จะไปช่วยดอกเล็กๆนะครับ พวก damage แบบ 30K ให้แรงขึ้นมาอีกหน่อยนึงอะไรแบบนี้ เพิ่มภาพรวมมาอีกสักนิดหนึ่งครับ แล้วก็มาปิดท้ายที่กลุ่มดาวที่ 6 สุดท้ายครับ ทวีความขี้โกงของตัวละคร Varesa เหมือนมีกลุ่มดาวที่ 6 2 กลุ่มดาว คือกลุ่มดาวที่ 4 กับ 6 ครับ แรงแบบก้าวกระโดดอีก 1 step คือเมื่อกี้ 70,000 ไปเป็นแสนแล้ว ตอนนี้จากแสนจะกระโดดมาเป็น140,000จากกลุ่มดาวที่ 6 ครับ โดยเขาเนี่ยจะมีการบวกอัตรา cri ความแรง cri ให้กับ Varesa และยังเสริมเรื่องของการสำรวจโลกด้วยครับ หากกด skill ธาตุค้าง ปกติแล้ว Varesa จะได้ตัวของค่าวิญญาณราตรีมาครึ่งหลอด แต่ตอนนี้เขาจะให้แบบเต็มหลอดไปเลยครับ ก็จะทำให้สำรวจโลกแบบ infinity ไปเลย Varesa วิ่งกันไปยาวๆครับณ C6 ทีนี้เรากลับมาคุยกันเรื่องของ damage กันสักหน่อยครับ โดยภาพรวมตั้งแต่กลุ่มดาวที่ 1 ถึงกลุ่มดาวที่ 6 ถ้ามองในเรื่องของ gameplay damage ล้วนๆ จะออกมาเป็นกราฟดังต่อไปนี้ครับ นี่ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์การก้าวกระโดดของ damage ในแต่ละช่วง combo ที่เปลี่ยนไปก็จะส่งผลกับ damage ที่เปลี่ยนไปด้วยนะ โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยประมาณกลุ่มดาวที่ 2 4 6 ถือว่าน่าเล่นครับ 2 เล่นง่ายขึ้นเยอะมากๆ combo แบบกดง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ 4 กับ 6 นี้ damage แบบก้าวกระโดด ส่วนในเวอร์ชัน C0 เนี่ยผมว่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่เล่นได้ดีมากๆอยู่แล้วครับ ไม่ต้องปลดกลุ่มดาวเลยก็ได้ แต่อาจจะต้องตั้งใจเล่นกด skill เป็นลำดับนิดนึง และเราอาจจะต้องมองไปหาตัว buff ดีๆ มาช่วยเสริมให้กับ Varesa ครับ ซึ่งหากจะปลดกลุ่มดาว Varesa ผมเชียร์ไปปลดกลุ่มดาวตัวละครสาย buff อะไรอย่างนี้ดีกว่า อาจจะช่วยเสริม damage ให้กับ Varesa ได้แล้วก็ตัวละครอื่นๆได้ด้วย แบบนั้นจะมีประโยชน์กับภาพรวมของ ID ของเรามากกว่า แต่หากเพื่อนๆอวย Varesa แล้วก็กลุ่มดาว Varesa ก็ขี้โกงอีกหนึ่งตัวละครเลยครับ ขี้โกงขนาดไหน เดี๋ยวผมลองเอาไปลงสนามในเวอร์ชัน C6 แบบเบาๆ มาให้ทุกคนดูกัน หากเล่นแบบ full buff กินอาหารกินยานะครับ สามารถกดพุ่งลงโจมตีแบบ 5 0 0 0 0 5 0 0 0 5 0 0 0 5 0 0 0 รัวๆ ได้อะทุกคน คือขี้โกงมากกับ damage ก้อนนี้ครับทำ damage หลักล้านได้แบบ ง่ายๆ สบายๆสำหรับ Varesa แบบนั้นเลยครับ อันนี้คือเวอร์ชัน C6 นะครับ เวลาลง Abyss อะไรต่างๆเนี่ยก็เคลียร์มอนได้เร็วมากๆเหมือนกัน buff 1 ชุดมอนตาย buff 1 ชุดมอนตาย ฟินมากๆเหมือนกันครับ Varesa ในเวอร์ชัน C6 ที่ผมไม่คาดว่าผมจะได้มาเหมือนกัน แต่พอได้มาปุ๊บลองเล่นปุ๊บก็ฟินมากๆเหมือนกันครับ ก่อนที่เราจะไปหัวข้อทีมกัน ใครที่จะเติมเงินเกม Genshin Impact มาเปิด Varesa กันเพิ่มเติม หรือว่าหา Iansan กันเพิ่มเติม อย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop นะครับ ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้ และมีการสะสมแต้มเยอะด้วย เอาแต้มมาแลกเป็นส่วนลดต่างๆด้วย มีการจัดโปรโมชั่นเยอะๆด้วย เพื่อนๆสามารถคลิกไปดูรายละเอียดของร้านเติมเงินนี้ ได้ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ เรามาต่อกันที่หัวข้อที่ 5 นะครับสำหรับทีมของ Varesa กันบ้าง อันนี้ผมจะย้อนรอย Varesa กลับมาในเวอร์ชัน 4.0 นะครับ ต่อไปนี้ Varesa จะเป็นเวอร์ชัน 4.0 ทั้งหมดนะครับ เมื่อสักครู่นี้เพื่อนๆอาจจะได้เห็น damage แบบแยกๆกันเนาะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแบบ damage Varesa ตัวเดียว damage เนี่ยก็ดูน่าสนใจประมาณหนึ่งแต่เวลาเอามาเข้า buff แล้วเนี่ยผมว่า damage Varesa เนี่ยน่าตื่นเต้นเลยทีเดียวครับขอเริ่มด้วยทีมแรกครับกับทีมของเจ้าวังวนเมคาเชียงหยุนหรือว่าป้านกของเราครับ ซึ่งเขามาในตู้กาชาตู้เดียวกันด้วย เขา support กันได้เป็นอย่างดีครับ โดยหลังจากที่เราใส่เชียงหยุนเรียบร้อยแล้ว ตัวละครอีก 2 ตัวละครที่เหลือเนี่ยเราจะใส่ตัว buff อะไรก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็น Iansan เบนเน็ตคาซึฮะ Xilonen Mavuika ฟูรินะอะไรก็ได้เลยนะครับ มาดูยกตัวอย่างทีมแรกของผมนะครับใส่มาเป็นเจ้าวังวนเมคาฟูรินะแล้วก็ Iansan ซึ่งทีมนี้น่าจะเป็นทีมที่ผมเนี่ยได้เล่นบ่อยๆที่สุดณตอนนี้ครับแล้วก็เริ่มด้วยตัวของ skill ulti ของฟูรินะครับ เอา Iansan มา skill ธาตุ skill ulti ไป หลังจากนั้นก็เอาเจ้าวังวนเมคาครับมาเริ่ม buff skill ธาตุ skill ulti และตามด้วยตัว Varesa ครับเริ่มบรรเลงกันไปได้เลยครับ ก็จะเป็น combo เก่าก็คือ E A แล้วก็ E A Q แบบนั้นครับผม ซึ่ง damage เนี่ยหลังจากถูก buff ด้วยเจ้าวังวนเมคา damage กระโดดขึ้นมาแบบ 270,000 อะไรแบบนี้แบบรัวๆเลยครับ ถือว่าแรงมากๆนะ และเราสามารถพุ่งลงโจมตีได้ตั้ง 3 ครั้ง damage โดยรวมเนี่ยก็เกือบล้านนะครับ 2 รอบก็ 2 ล้านนะครับ ซึ่งเชียงยุนของผมเป็น C2 นะครับฟูรินะเนี่ย buff แรงสูงสุดจะอยู่ที่ C3 และ Iansan buff แรงสูงสุดจะอยู่ที่ C6 ของผมเป็น C6 นะครับ ถัดมาครับ ลองดูอีกสักทีมหนึ่งครับ เราอาจจะใส่ตัวละครอย่าง Xilonen มาก็ได้ ซึ่ง Xilonen เนี่ยกำลังจะ rerun เร็วๆนี้แล้วนะครับ ผมใส่เป็น Xilonen Iansan เข้ามา ซึ่งในเวอร์ชัน C0 เนี่ยเรายังมีปัญหาเรื่องของพลังงานธาตุ Xilonen ในเวอร์ชัน C2 ขึ้นไปนะครับ เขาจะมาช่วยเรื่องของการเติมค่าพลังงานให้กับตัวละครได้ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไม C2 Xilonen ถึงเติมพลังงานธาตุเพราะเขาเอามา buff ให้กับ Varesa เนี่ยแหละครับทำให้ Varesa ไม่จำเป็นต้องปลดกลุ่มดาวก็ได้ C0 ก็สามารถมีพลังงานวนให้ Varesa เนี่ยทำการพุ่งลงโจมตีใน skill ulti พิเศษได้หลาย ๆ รอบครับ เหลืออีกสักหนึ่งทีมครับ ลองมาใช้ตัวละคร buff tier เก่าๆกันบ้างอย่างเช่นคาซึฮะเบนเน็ตแบบนี้แล้วก็กระจายไฟฟ้าไปลดต้านทานไฟฟ้านะครับผม buff Iansan buff เบนเน็ตให้เรียบร้อย หลังจากนั้นก็เอา Varesa เนี่ยเริ่มบรรเลงครับ เวลาเราทำการพุ่งลงโจมตีเนี่ยก็เป็นหลักแบบ170,000แบบนั้นนะครับ ซึ่งถือว่าไม่เบาเลย และเพื่อนๆจะสังเกตว่าจากการตีมอนที่ผ่านมาเนาะเรา combo จบประมาณแบบ 2 ชุดด้วยกันเนี่ย monster ก็ตายแล้วครับ ซึ่งนั่นหมายความว่าเราไม่จำเป็นต้องมีแบบ C2 หรือว่า C4 หรือว่า C6 ก็ได้นะ ตั้งแต่ C0 ถ้าเราใส่ตัว buff ดีหน่อย ผมว่า combo การวน rotation ต่างๆเนี่ยมันกำลังพอดิบพอดีครับ และ Varesa damage ที่จะน่าสนใจเนี่ยก็ต้องถูก buff มาด้วย ซึ่งประมาณนี้แหละครับกำลังสวยครับผม ถัดมาครับมาดูทีมที่ 2 กันบ้างครับ อันนี้เป็นทีมเฉพาะกิจเลยเพื่อ Natlan ครับ ผมใส่มาเป็น Mavuika Xilonen แล้วก็ Iansan ทีมนี้เนี่ยเราอาจจะใช้ Varesa ในกรณีที่เขามีพลังงานเต็มเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็เอาไปสลับใช้กับตัวของ Mavuika ได้ครับ เพราะทีมนี้ใช้วิญญาณลาตีกันแบบช่ำๆเลยทุกคน Mavuika เก็บหลอด skill ulti ได้อย่างง่ายดายครับหาก Mavuika ไม่ใช้ skill ulti ก็เพียงแค่สลับมากด skill ธาตุไปให้ Varesa เนี่ย overload ไประหว่างทางแบบนั้นได้เหมือนกันครับ มาต่อเนื่องกันที่ทีมที่ 3 นะครับสำหรับทีม Overload กันบ้างสำหรับทีมนี้นะครับก็ขาดไปไม่ได้เลยกับตัวละครอย่างเชฟรูสครับผมซึ่งเชฟรูสเนี่ยก็ถูกใส่มาในตู้กาชาของ Varesa ด้วย โดยเชฟรูสของผมจะเป็นเวอร์ชั่น C6 นะใส่ตัวละครอื่นๆเป็นเชียงหลิง C6 นะครับแล้วก็ Iansan C6 ซึ่งเราก็จะเปิดด้วย Varesa แปะตัวของไฟฟ้าสักหน่อย แล้วก็ตามด้วยเชียงหลิงครับ skill ธาตุ skill ulti Iansan skill ธาตุ skill ulti แล้วก็ตามด้วยตัวของเชฟลูส skill ulti skill ธาตุแบบกดค้าง และก็เริ่มเอาตัวของ Varesa เนี่ยบรรเลงครับ ซึ่ง damage โดยภาพรวมครับก็ออกมาเป็นแบบพุ่งลงโจมตีหลักแสน up up เหมือนกันนะครับ ถือว่าทีม Overload เนี่ยโหดไม่แพ้กันนะ แม้ว่าเราใส่ตัว buff มาแค่ 2 ตัวละครเท่านั้น แต่ก็สามารถ buff damage ได้อย่างรุนแรงครับ ตัวละครในทีมเนี่ยก็ค่อนข้างถูกด้วย ถัดมาครับ มาดูทีมถัดมาทีมที่ 4 ทีมปลุกเร้าบีบอัด เอาจริงๆ ทีมนี้เนี่ยผมไม่ได้เชียร์มากนักนะ แต่ถือว่าเล่นได้ละกัน เพราะว่าตัว Varesa เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาต้องการค่าพลังโจมตีสูงๆ เพื่อเอาไปเสริม damage ครับ หากเพื่อนๆเอาไปแบ่งลงชำนาญธาตุเราจะเสียค่าพลังโจมตีไป โดยทีมที่ 4 นี้นะครับผมก็จะใส่มาเป็นนาฮิดะคุณหมอไปนะครับผมแล้วก็ Iansan ซึ่งการบีบอัดเนี่ยอาจจะไม่ได้แบบรุนแรงมากนักเนาะแต่ก็สามารถสร้าง damage ที่ค่อนข้างสูงได้อย่างต่อเนื่องครับ ก็สามารถไล่ damage ไปจนถึงแสนได้เหมือนกัน จะใช้เชียงหยุนมาเสริมทัพก็ได้นะครับ buff เนี่ยก็จะก้าวกระโดดมากๆ หากใครมีเชียงหยุนเนาะเพราะเขาเป็นสาย buff พุ่งลงโจมตีอยู่แล้ว ยิ่งใครมีเชียงหยุน C2 ขึ้นไปเนี่ยก็จะ buff ได้อย่างอลังการมากๆครับ gameplay โดยภาพรวมเราก็จะไล่ตัว buff แล้วก็เอา Varesa มาตีตีตีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นทั่วๆไปตีมอนทั่วๆไป เราอาจจะ buff อยู่ไม่กี่ตัวละครสักตัว 2 ตัว อย่างยกตัวอย่างผม buff ในพวก dungeon artifact ทั่วๆไปแบบนี้ครับ buff ป้านกกับ Iansan คู่กันก็ดัน damage ไปถึง 200,000 ได้แล้ว หรืออาจจะเป็น Xilonen Iansan เนี่ยก็ buff ได้แบบเป็นหลักแสนได้เหมือนกัน ซึ่ง damage ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะครับผมเราเนี่ยยกเครดิตให้กับตัวละคร buff ส่วนหนึ่งเลยนะ แล้วก็ Varesa เนี่ยช่วยในการดึง buff ของตัวละคร buff ต่างๆเนี่ยมาใช้ได้เป็นอย่างดีครับ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 6 นะครับสำหรับคำถามพบบ่อยครับ มาที่คำถามแรกเลยครับ กับ Varesa ประจำตัวของเขาจำเป็นไหม ส่วนตัวผมคือไม่ได้จำเป็นขนาดนั้น อยู่ที่เพื่อนพึงพอใจ damage ตรงกราฟเนี้ยนะตรงไหนมากกว่าครับ ส่วนตัวผมเนี่ยในคลิปนี้ทั้งหมดที่เพื่อนๆเห็นการรีวิวทั้งหมดจะเป็น Lost Player ทั้งหมดครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมีติด ID กันอยู่แล้วด้วย ก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลยครับ แต่แน่นอนครับว่าประจำตัวของเขาแรงกว่า และใช้งานโดยภาพรวมได้ง่ายกว่าจำเป็นไหม ผมจะตอบว่าทุกคนมี Lost Player ไหมพอจะหยิบอันนี้มาใช้ได้หรือเปล่า แล้วพึงพอใจกับ damage นั้นหรือเปล่าครับ คำถามที่ 2 ครับ ประจำตัวกับ C1 เชียร์อะไร แน่นอนครับ ผมจะเชียร์ประจำตัวมากกว่านะครับ ด้วยเหตุผลเรื่องของการทำ status และ damage โดยภาพรวมด้วย คำถามถัดมาครับ กลุ่มดาวที่คุ้มค่า ผมก็จะย้อนกลับไปที่กลุ่มดาว 2 4 6 ครับ ก็เชียร์ทั้งหมดเลย 2 คุณภาพชีวิตจริงๆ ตัดเรื่องฟื้นฟูออกไป 4 เนี่ยจะเป็นเรื่อง damage และ 6 ก็เป็นเรื่อง damage ครับ และก็มาที่คำถามสุดท้ายครับ กับตัวละครนี้จำเป็นต้องมีติด ID หรือเปล่า เราก็เลยมาสรุปเป็นหัวข้อของ Tier List นั่นเองครับ ถ้าว่ากันด้วย tier ของตัวละคร Varesa ครับณ C0 นะครับผมให้อยู่ที่ tier S และเป็น S ต้นๆด้วยครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ดีมากๆ 1 ตัวของเกมเลย อาจจะมีเงื่อนไขในการเล่นนิดหน่อย แต่โดยภาพรวมถือว่าเก่ง แล้วก็ damage รีดออกมาได้ค่อนข้างประทับใจครับ ใช้ตัวละคร buff ได้อย่างหลากหลายด้วย อาจจะลำเยอะไปหน่อยแต่แรงครับ ส่วนใครมีกลุ่มดาวเพิ่มเติมมาสักหน่อยนะครับ สักประมาณสัก C4 แบบเนี้ยผมก็ให้ SS แล้วนะ C4 คือโหดมากๆเลยครับ C2 นี่ก็เฉียดเฉียด SS แล้วเหมือนกันครับ เพื่อนๆล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวละคร Varesa กันบ้าง มี Varesa แบบไหนติด ID กันบ้าง ใช้งานยังไง มีคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม หรืออยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม ก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดของคลิปรีวิว Varesa ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้แล้ว คลิปนี้เนี่ยผมจัดหนักจัดเต็ม น่าจะยาวพอสมควรเลย ใครดูตั้งแต่ต้นจนจบโดยไม่กอเลยเก่งมากๆเลยครับ คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ เวลามีคนมาบอกว่าแบบอุ๊ยคลิปดีมีประโยชน์อย่างนี้ก็จะชื่นใจนะครับ ฝากคอมเมนต์กันเยอะๆด้วยนะครับ ก่อนจากกันขอขอบคุณ 18,985 Subscriber จากทาง YouTube หากใครชอบคลิปรีวิวจัดเต็มแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe หรือจะ Super Chat เป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับ คลิปนี้ผมแล้วก็ Varesa ก็ขอตัวไปก้นจำเบ้า กระโดด clothesline และกระโดดเตะต่อแล้วนะครับผม bye bye สวัสดีครับ
The tournament is about to begin. Final call for contestants.
Where is she?
<laughs> Sorry, I stopped for a quick bite. <laughs>
Next time, let's go fish blasting together.